จะถามว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับจะกำหนดว่า สิบสอง ปีกินได้ไหม สิบแปด ปีกินได้ไหม หรือต้อง ยี่สิบ ไปแล้ว ตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่สามารถสมดุลในเรื่องโภชนาการได้ อันนี้น้ำมันงาใช้ได้เลย เพราะมันจะไปสมดุลในส่วนที่เป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเราพบเจอทุกวันอะ pollution หรือแม้แต่แสงแดดอะไรพวกนี้นะครับถามว่าน้ำมันงาไปช่วยตรงไหน มันจะมีภาวะหนึ่งที่เขาเรียกว่าภาวะที่เกิดอาการอักเสบเรื่อง antioxidant คุณสมบัติอนุมูลอิสระต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ต้องการ antioxidant บางอย่างเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าคนที่เราเจอมากที่สุดและถามว่ามีโอกาสที่จะใช้น้ำมันงาแล้วเหมาะที่สุดก็คือน่าจะอายุประมาณสัก สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าพวกนี้เราจะเผชิญกับสิ่งที่ผมเรียกว่าโจมตีเราจากอาหารการกินของเราเอง จากการใช้ชีวิตเราเอง จากความเครียดเองน้ำมันงาเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับสารซีโรโทนินซีโรโทนินเนี่ยเป็นสารแห่งความสุขนะถ้าสมมุติคุณเครียดมากๆซีโรโทนินมันก็จะมีผลกัน คนที่ทำงานระดับเนี้ยกินน้ำมันงาเป็นประจำนะครับแต่พอคุณอายุประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า ขึ้นไป คุณจะเจอแน่ๆก็คืออะไรครับระดับฮอร์โมนนะครับของเราที่เกี่ยวข้องกับรอบเดือนเนี่ยจะเริ่มแกว่งละเริ่มไม่ดีละพวกนี้จะมีผลอะไรครับมีผลต่อระบบการทำงานร่างกายหลายอย่างโดยเฉพาะการดูดซึมของแคลเซียมสารต้านอนุมูลอิสระน้ำมันงาเนี่ยมีพร้อมตัวนี้น้ำมันงาจะเข้าไปเติมคุณในการลด anti-inflame ต่างๆได้ แล้วพออายุประมาณถึง ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไป สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะยิ่งมีผลกระทบต่อร่างกายสุขภาพมาก